หนูไปโรงเรียนก่อนนะจ๊ะยาย
ตั้งใจเรียนนะลูก นี้นะคะจะมีการสอบคัดเลือกเพื่อเข้าเรียนต่อในชั้นม หนึ่ง ในโรงเรียนในเมืองนะคะ
สอบเข้าโรงเรียนนี้พวกเธอสนใจไหม
สนใจสนใจดีสิ พวกเราจะได้เรียนด้วยกันนะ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 
ใช่ใช่ก็พวกนั้นสิดีใจจะสอบติดแล้วอ่ะ
อย่าไปสนใจพวกนั้นเลยมาถ่ายคอนเทนต์เล่นกันดีกว่า
เชิญ ข้าวฟ่างสอนเราทำการบ้านหน่อยสิ ได้สิแค่นี้เองมามาเดี๋ยวเราอธิบายให้ฟัง
ฉันว่าเรามาหาอะไรสนุกสนุกทำกันดีกว่าจะได้คอนเทนต์ใหม่ๆ ยอดไลค์ปัง
ยังไงเหรอไอด้าไหนว่ามาสิ
ก็นั่นไง ไอด้าเธอทำอะไรของเธอเนี่ย
เห็นไหมว่าใบงานของเขาบ้างเปียกหมดแล้ว
พวกเธอตั้งใจแกล้งฉันใช่ไหม มันจะมากเกินไปแล้วนะ พวกเราก็แค่ถ่ายคอนเทนต์สนุกสนุกเองอะไรเพื่อน อุ๊ย อุ๊ยนะอย่า อย่า อย่า อย่าทำ เขาฟังได้ยินไหมเขาฟัง
เขาฟังเป็นอะไรหรือเปล่า
เปล่าเปล่าเราไม่ได้เป็นอะไร
แล้วทำไมเมื่อกี้เธอไม่ตอบโต้ไอ้ด้าคืนล่ะ
ใช่ใช่น่าจะจัดการให้หนักๆไอ้ด้าจะได้ไม่ต้องมาแกล้งพวกเราอีกยายเราเคยบอกว่าการใช้ชีวิตเมื่อพบเจอปัญหาอะไรก็ตามเราต้องมีสติเสมอถ้าเรามีสติปัญหามันก็จะแก้ไขได้
ข้าวฟ่างเป็นอะไรลูก
วันนี้หนูโดนเพื่อนที่โรงเรียนแกล้งอีกแล้วจ้ะยาย
ไปสมาธิกับยายไหมจิตใจจะได้สงบ
จ้ะยาย
ทำไมตื่นเต้นขนาดนี้นะ ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องมีสมาธิในการสอบมากกว่านี้สิฮึ
ทุกคนทุกคนผลสอบออกแล้วนะ ไปดูกันเถอะ นี่ไงชื่อฉัน ชื่อฉันก็มีเหมือนกัน เขาฟ้าร้องไห้ทำไมอ่ะ
เราดีใจที่เราสอบติดแล้ว
ติ๊กดู ฮะไม่มีชื่อฉันน่ะ ชื่อฉันก็ไม่มีคือไอด้า พวกเราสอบไม่ติด
การเล่นโซเชียลอย่างขาดสติ ส่งผลให้ไอด้าและจิมมี่สอบไม่ติด ยายจ๋ายายหนูสอบติดแล้วนะจ๊ะยาย
ดีใจด้วยนะจ๊ะลูก มีสติตั้งใจเรียน โตขึ้นจะได้เป็นครูนะลูก
หนูรักยายนะจ๊ะ